ทีนี้พอเราฉีดไปที่ห้าพันเมื่อไหร่เนี่ยเราก็แจ้งเราก็สมมติถึงสี่พันทีนี้เรานั่งสี่ จะเช็ค ก็จากของเรา จากเว็บนี้ก็ได้ คือมันเวลาราคาก็บอกว่าสมมติเราได้อยู่ที่คิวสมมติเรามานั่งแย่งที่ประมาณคิวที่แปดพันหรือหมื่นหนึ่งสมมติหมื่น เขาได้คิว
และก็สนับสนุนให้กับ จังหวัดทั่วประเทศนะคะในวันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านจึงกำหนดนี้ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านกล่าววัตถุประสงค์ของการจัด
อัตโนมัติจำนวน สิบหก เครื่อง เพื่อติดตั้งในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ ซึ่งเป็นสถานท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดน่าน ติดตั้งในส่วนภูมิภาคทั่วประเทศสำหรับไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ตามการจัดกิจกรรมโครงการกระตุกและมอบให้หน่วยงานทั้ง สิบหก แห่ง เพื่อประโยชน์ในการใช้ในกรณีฉุกเฉิน เป็นอุปกรณ์ช่วยใจหยุดเต้นเฉียบพลันต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ ครับ
ลำดับต่อไปผู้แทนจาก ที่ว่าการอำเภอแม่จริมค่ะ ค่ะศูนย์บริการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวค่ะ ถัดไปศูนย์บริการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติขุนสถานอำเภอนาน้อยค่ะ ค่ะ
ถ่ายวิดีโอไม่เป็น
งานไปติดตั้งที่ที่หน่วยได้เลยนะครับผมก็คือยึดติดกับเสาหรือว่าพื้นที่ของตัวเองครับ แล้วการใช้งานจริงๆก็คือให้ทุบได้เลยเพราะว่าชีวิตมันสำคัญกว่านะครับก็คือเผื่อล็อกที่ ทุกหน่วยงานได้รับไปอะครับก็จะมีตัวเครื่องตัวตัวนี้นะครับก็คือเป็นกล่องตัวนี้พกพาปกติแล้วถ้าไปติดตั้งตามจุดต่างๆก็คือจะติดตั้งพร้อมตู้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตู้ตัวนี้ก็จะสามารถเปิดได้ มีกุญแจสำหรับล็อกนะครับแล้ว คนแล้วนะครับโปรโตคอลของ ทางการช่วยชีวิตอะครับก็คือคนก็เอาเครื่องไปแล้วก็ รีบก็คือจะแปะลอกแผ่นนี้ออกมาครับ แล้วก็แปะตรงหน้าอกของคนที่ หัวใจหยุดเต้นนะครับผมก็คือ สองอันเนี้ย
ใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า
เนี่ยได้ละได้ละ
เอ อี ดี นะคะโดยผู้แทนบริษัทคือคุณพานุวัฒน์ ยศง่านะคะผู้แทนบริษัท Innovation จำกัดเชิญเลยค่ะ
อืม อันตัวจะไปใจจ้างยังไง นี่ไป ลองกระตุกปีลื้อนี่เลย